โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านที่น่ารักด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Farm สิบเก้า นะครับวันนี้ครับมาอยู่กับน้องเปานะวันนี้ก็จะพามา ไหว้รถนะครับผมวันสงกรานต์นะครับนี่ อ่าก็จะเป็นรถทุกคันเลยนะที่งัดออกมาจากคลังที่เรามีนะครับ จริงๆมันเยอะกว่านี้นะแต่ว่ามันพื้นที่ไม่พอครับก็เอามาแค่บางส่วนนะครับผม นี่แค่บางส่วนนะ เยอะมากครับผมนี่ฮะ ก็ช่วงนี้ครับเป็นช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นะครับก็ไหว้รถเนาะเออเขาก็พากันไหว้รถอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมรถก็รถทำงานอะไรเงี้ยนะครับก็พากันไหว้ครับวันสงกรานต์เพื่อเป็นสิริมงคลครับอ่านี่เลย นะครับก็ได้ทำการชวนน้องเปานะนะครับมาช่วยนะครับ ก็รถทั้งหมดของเรานะครับก็จะมีประมาณนี้นะนะครับมีแต่สิบล้อกับรถดำนะแล้วก็รถไถ <laughs> นะครับผม ที่เหลือก็ไม่ได้เอาเข้ามาครับก็เดี๋ยวเอาแค่นี้แหละ อ่ะเดี๋ยวเราจะย้ายไปจอดเรียงนะครับผมเพื่อที่จะทำการไหว้รถแล้วกันนะครับน่าจะไปจอดเรียงฝั่งโน้นนะฮะหันหน้าออกมา หาแสงแดดนะครับผมนะก็มันจะได้แบบ แสงสวยๆหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้น้องเปาย้ายรถไปจอดเรียงดีกว่านะครับผมไป ก็เดี๋ยวจะช่วยกันย้ายไปนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากสองคันนี้ก่อนเลย เอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หันหน้าออกมาทางแดดดีกว่า นี่ครับ หืมวิกเตอร์ครับ ทีมงานออนัสไนครับผม นี่ยกดำรอแล้วอ่ะ ไปครับผมไปครับ เบิ้ลเครื่องหน่อยเบิ้ลเครื่องหน่อย นี่เบิ้ลเครื่องครับผม <laughs> รถเราเยอะครับก็เดี๋ยวจอดชิดๆหน่อย นะครับ เดี๋ยวจอดเรียงหน้านี้นะเปา นี่ อ่าเดี๋ยวจอดเรียงหน้าอ่าหันหน้าทางแสงแดดนะครับ โอเค มาแล้วครับแมคโครครับ เอส เค รุ่นแปดครับผมน้องใหม่ในทีมงานเรานะฮะก็เพิ่งออกงานไปไม่กี่คลิปเองนะครับ นี่เลย ก็เดี๋ยวเอ่อเอามาไหว้ด้วยนะทุกคนนะ นะครับ จะได้แบบงานเยอะๆนะฮะ ไปแล้ว เดี๋ยวช่วยกันเอารถมาเรียง
เอาวิกเตอร์จอดข้างกันดีกว่าครับผม
อะไรนะ
เอาวิกเตอร์จอดข้างกันเลยจอดข้างกัน
อ่าได้เลยครับจัดไป นี่ครับ วิกเตอร์ที่แบบแต่งสูตรมากครับ นี่ครับจอดใกล้ๆกันนะ นี่ครับแมคโครก็จอดแล้วนะ เทเลอร์มาต่อเลยครับเทเลอร์ครับ เทเลอร์ขนแมคโครนะฮะคันนี้ คันนี้ไม่ค่อยได้ออกงานเลยคันนี้เทเลอร์คันนี้ โอเค เอาละครับต่อด้วยเทเลอร์คุณปู่ครับผม ก็ไม่ค่อยได้ออกงานเหมือนกันนะนะครับแก่แล้วก็อย่างนี้ครับ <laughs> ตามด้วยรถไถครับ M อ่า เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด นะครับ นี่เลย เดี๋ยวมาจอดเรียงนะฮะ เอ๊ะเปาเตรียมเครื่องไหว้ยังนี่เรายังไม่ได้เตรียมเครื่องไหว้เลยนะนี่ <laughs> อย่าบอกนะว่าไหว้บลูทูธ
ไอ้บลูทูธครับ
โอเค มาแล้วครับตามด้วย เอส เจ็ดร้อย ครับสีมิ้นท์นะฮะ แล้วก็ เอส เจ็ดร้อย ครับสีเหลือง คันนี้เลย คันนี้แบบคลีนมากครับเดิมๆ เอส เจ็ดร้อยเดิม
เลียนแบบรถช่างเก่งครับ
ๆใช่เหรอเหมือนอยู่ไหมนี่
เลียนแบบช่างเก่งครับ
เหมือนไหมไม่พี่ว่าไม่เหมือนนะนี่ เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
มันอาจจะคล้ายๆก็ได้แต่ว่าไม่น่าจะเหมือน โอ้ควันดำมากเลยครับ มาแล้วรถเสียพีทมาแล้ว เออเฮ้ยเฮ้ยเพลงเพลง เพลงมาจากไหนวะน่ะ
โชว์ลำโพงครับโชว์ลำโพง
ลำโพงดอกใหญ่มากครับคันนี้ เดี๋ยวถอยลงอีกสักนิดนึงดีกว่าล้ำหน้าครับ เดี๋ยวฟาวเดี๋ยวฟาว ล้ำหน้า หยุดช่วงสงกรานต์นะครับผม ก็ไม่ได้ไปขุดดินหรือว่าวิ่งงานอะไรนะ ถือโอกาสมา เอ่อไหว้รถเลยแล้วกันนะครับ นี่ต่อด้วย พี่ใหญ่ สามแปดนะฮะ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ <laughs> คันนี้รถด่วนครับ
ได้มาแล้ว
ด่วนผัก ด่วนผักครับคันนี้ด่วนผักนะฮะ มาแล้ว เอฟ อาร์ อาร์ ครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ จริงๆไม่ใช่ เอฟ อาร์ นะมันรุ่นไหนไม่รู้ มั่วมากเลยนะครับ
ก็ทำ เอฟ อาร์ อาร์ นะครับ แต่ก็เอาสติกเกอร์ เอ็น แอล เอ็น แอล อาร์ มาใส่
งานรีบครับ
ลูกค้าดูไว้นะครับ ไปสั่งเขาทำรถแล้วดูดีๆครับ ต้องบอกให้ละเอียดก่อนทำนะครับ
ใช่ครับ อันนี้เขียวเหนียวซับครับผม
เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
เสียงถอยนี่แบบโคตรไม่มงคลเลย
ชอบเสียวๆครับไม่ใช่เหนียว
โอ้ยโอ้ยสั่นสั่น มาเลยครับสุดลานพอดีเลยครับผมรวมๆแล้วนี่
หลีกทางหน่อยรถกำลังถอยรถกำลัง
เสียงสะท้อน เอาละครับผมมาปิดท้ายด้วยโดมินิเตอร์นะฮะ นี่เลยครับ คันเก่าคันเดิมสุดหล่อสุดเท่นะฮะ คันเก่าคันเดิม กว่าจะเรียงรถเสร็จนี่ก็ใช้เวลา นานอยู่เหมือนกันนะนี่
อีกคันหนึ่งเต็มพอดีเลยสวยเลย
เอามาอีกเมื่อไหร่คันหนึ่งหามาก็ได้เอาคันไหนอ่ะ
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว
โอ้เหลืออยู่นะ <laughs> ทำทำไงต่อเนี่ย เออเปาเอาเอาเครื่องไหว้มา เออ
<laughs>
เออเนี่ยมันมีบ้านนะครับก็จริงๆ เออเราก็ไม่ได้เตรียมไอ้เครื่องไหว้มาอะไรหรอกนะก็มาทำคอนเทนต์นี่แหละนะฮะ คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะ นะครับก็อยู่ในช่วงสงกรานต์เนาะ
พี่ล้าง ล้างรถล้างรถ
เอ้ซื้อซื้อที่ล้างรถมาดีกว่า ล้างรถ ไอ้ที่ล้างรถอยู่ไหนวะนี่ <laughs>
แมชชีนพี่แมชชีน
ตรงไหนวะ
ต้องสร้างบ้านอ่ะ
สร้างบ้านเหรอ
ไม่ล็อกล็อกเดียวกันกับ
อ๋ออ๋อ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เออ
เอ เดี๋ยววางสักสองสามจุดนะทุกคนนะ เออไม่น่าจะวางหลายจุดอยู่เพราะว่ารถมันยาวครับ ไอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้วางไม่ได้ เออได้อยู่ นี่ครับผมอ่า ก็ล้างรถครับนี่ เครื่องล้างรถเราเนี่ยโคตรเยอะนะฮะ จัดไปครับล้างรถแหลกนิดนึงก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะฮะ เฮ้ยเปาแล้วมันล้างยังไงนี่ มันใช้เครื่องอย่างนี้ยังไงเนี่ย
กด ไปดูดิพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เองเองเปิดยังไงอ๋อเครื่องเองนี่หว่าอันนี้เครื่องเอง
กดกด R กด R
<laughs> เครื่องเองนี่หว่า
พี่พี่ไปตรงเครื่องแล้วพี่ก็กด R
ไม่เมื่อกี้พี่ไปใช้เครื่องเดียวกับเองไงลืมไปว่าเองได้ใช้แล้ว
อ๋อ
เอาละมาล้างน้ำนะครับผมมาก็มาล้างรถไว้สักหน่อยนะ ไหนๆก็ได้หยุดทั้งทีครับ อ่าล้างรถไว้หน่อยครับ เนี่ยได้น้องเปามาช่วยก็ดีเหมือนกันนะฮะ ล้างรถนะครับ ฉีดไปเลยครับล้างฝุ่นล้างอะไรออกนะ นี่ครับสะอาดนะฮะ รถรถหล่อครับต้องหล่อแบบ ต้องหล่อตลอดเวลานะ เย่ฉีดไปเลยครับฉีดไปเลย ล้างล้อหน่อยนะ อันนี้แบบ รถมันเยอะมากเลยครับกว่าจะล้างเสร็จแต่ละคันนี่ มีหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยฉีดเข้าหม้อก๋วยเตี๋ยว
โอ้ ดับคาตีขึ้นมาทำไงครับพี่
ไม่มันมันไม่เข้าหรอกนี่ มีน่าจะมีรูออกครับ ไม่รู้มันไปออกทางไหนนะ
ออกในเครื่องยนต์ครับเข้าไอดีครับออกไอเสียไปเลย
เออ เอ้คันนี้แล้วก็มาต่อวิกเตอร์ น้องเปาน่าจะล้างฝั่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปล้างฝั่งโน้น นี่เออนี่ ครับล้างรถดำครับรถดำนี่ก็คือแบบใช้งานนะไม่เคยล้างเลยนะ <laughs> ก็ล้างหน่อยนะกันนะครับ อาจจะดูไม่เปื้อนนะก็จริงๆมันมีฝุ่นเกาะอยู่นั่นแหละ โอ้ทำอะไรวะน่ะอ๋อเอาบุงกีลงมาล้างเหรอนะ โอ้ <laughs> โอ้ เอาครับล้างล้างล้างนะฮะล้างออกครับ ก็เดี๋ยวหลังสงกรานต์นี่แบบรับงานยาวเลยนะนี่ นะครับล้างอีกทีปีหน้าครับผมสเต็ปเรานะ
ให้อีกทีปีใหม่ครับปีใหม่
เออปีใหม่ครับปีหน้าเลยอ่ะ
เดี๋ยวปีใหม่จอดอีกทีเลย
เออ นะครับผมล้างออกครับ ไอ้สายล้างรถนี่ก็แบบสั้นๆ ไปครับฉีดล้างฉีดล้างนะฮะ สุดหรือยังนี่สายล้างนี่ มาเอาเครื่องนี้ดีกว่า เครื่องนี้ครับล้างคันสีเขียว อันนี้ก็เพิ่งไปวิ่งงานมาครับเมื่อไม่กี่วันนี้นะฮะก็เป็นรถใหม่นะ ก็ล้างออกนะครับล้างไว้ ฉีดไปถึงนู่นเลย โอเค โอเค ฉีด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  ฉีดครับฉีด คันนี้ก็เพิ่งไปออกงานมาครับล่าสุดเลยครับ คันนี้รถ <laughs> รถลูกค้าแต่ว่าขออนุญาตแล้วแหละนะฮะ นี่ล้างให้เขาหน่อย
ลูกค้าบอกไม่อนุญาตครับลูกค้าบอก
เอ้ยอนุญาตแล้วเนี่ยเอามารับจ้างวิ่งงานนะนี่ ล้างออกหน่อยครับ อ่า โอเค สวยครับสวย
หากินแต่กับรถลูกค้านี่บ่
อะ
หากินแต่กับรถลูกค้านี่บ่
เออ เยอะจัดอ่ะ <laughs> อันนี้วิกเตอร์ครับ นี่วิกเตอร์ห้าร้อยนะฮะเป็นรถผักคันนี้ยังไม่เคยเล่นไม่เคยทำคลิปเลยนะ คันนี้นะหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะแต่ว่าทำไว้นานแล้ว นะครับ อันนี้ ก็ลงขายอยู่ นะครับแต่ว่ายังไม่เคยเอามาวิ่งงานให้ดูเลยมันเป็นดัมข้อเกษตรอ่ะผมไม่รู้ว่าจะเอาไปขนอะไรให้ดูนะ ขนข้าวขนอะไรก็น่าจะได้อยู่แหละ เดี๋ยวล้างออกก่อนล้างด้านหลังบ้าง นี่ครับด้านหลังด้านหลังแบบโคตรแจ่ม นี่เลยคันนี้ครับรถสักลายนะ <laughs> รถสักลาย ก็ฉีดไปเลยครับ นี่ฉีดไปเลย อ่าโอเค คันนี้เลย โอ้คันนี้เท่อะเปา มีไฟครับมีไฟวิ่ง โอ้โห เดี๋ยวล้างรถเสร็จนี่แบบต้องแบบมาโชว์ระบบไฟสักหน่อยแล้ว
มาเครื่องเสียงนะครับ
เครื่องเสียงโอ้เครื่องเครื่องเสียงไม่ได้ครับเครื่องเสียงไม่ได้เดี๋ยวโดนลิเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ งามไส้เลยนะดิ <laughs> อันนี้เสียพีทครับ นี่ลูกรักเรานะ นี่ครับ ลูกรักลูกรัก ทำไมรถสองคันนี้มันถอยไปโน่นวะนะ ไม่ได้ดึงเบรกมือไว้หรือเปล่าวะเนี่ย อ่าโอเคล้างหมดละ พี่ เออ โอเคครับผม
มันรถไถมันเดินหน้าครับผม
มันไหลเหรอ ไหลเดินหน้านี่ป่ะ อ่ะโอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะทุกคน ก็พามาเอ่อล้างรถนะทุกคนนะก็ไหว้รถนั่นแหละนะครับผม ก็สงกรานต์นะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ ก็หยุดยาวเลยนะครับเจอกันอีกทีหลังสงกรานต์นะฮะ <laughs> โอเค
ครับไม่ต้องลงคลิปครับ
ใช่เฮ้ยลงลงลงคลิปนี้คลิปนี้ลงอยู่
อ๋อ
<laughs> ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ผมกับน้องเปาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ